อยากให้น้องน้อง มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพ
สวัสดีครับกับผมนายนพเจริญโกเพชร
สวัสดีครับผมนายณัฐกิจจริงจิต
สวัสดีครับผมนายกฤษพลเตงวันนี้จะมานำเสนอเครื่องอบสีรถยนต์อินฟราเรดต่อจากนี้ขอนำเสนอวิธีการใช้งานครับ
ขั้นตอนการใช้งานตั้งเครื่องอบสีในระยะโดยประมาณ1 เมตรและปรับตั้งดวงไฟให้เหมาะสมกับชิ้นงาน ขั้นตอนต่อไปเสียบปลั๊ก และขึ้นคัทเอาท์ วิธีการใช้งาน ของตัว timer วิธีแรกตั้งโดยการปรับด้วยมือเปิดปิดเอง ขั้นตอนที่2ปรับด้วย auto กดเซตศูนย์ที่ตัว T กดรูปนาฬิกากลางเพื่อตั้งวันและเวลา กดที่ตัว P เพื่อตั้งเวลาเปิดปิด อันนี้เป็นการตั้งว่าทำงานวันไหนบ้างหรือว่าทำงานได้ทุกวัน กดตั้งเวลา กดตัว P ครั้งเพื่อ ให้ตัว timer ตัดเวลา
กดเลยกดอะไร
กดรูปนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง
เอา
แล้วก็รอเวลา เมื่อครบเวลา ตัว timer จะจ่ายไฟ ให้เครื่องอบสีทำงานอัตโนมัติ ตัวอย่างการใช้งานปรับตั้งไว้1 นาที เมื่อครบ1 นาทีตัว timer จะตัดการทำงานอัตโนมัติ
กดเลย กดเลย
ราคาในการทำชิ้นงานอยู่ที่ราคา 3,422 บาท ราคาขายอยู่ที่ 4,000 ครับครับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ไปไหนจะเป็นกำลังใจให้เธอ ร่วมสร้างชีวิต